สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนนะครับสวัสดีครับวันนี้ช่างโต้งมานะครับ มาเตือนภัยนะครับ ภัยสังคมนะครับภัยสังคมการสั่งของออนไลน์นะครับคือมันจะมีแบบเป็นพัสดุนะครับ ที่เราไม่ได้สั่งนะครับ อย่างกล่องเนี้ยครับ อย่างกล่องเนี้ย495 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วอ่ะถ้าเราไม่ได้สั่งของเยอะนะครับ มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าวันไหนที่เราสั่งของเยอะแล้วเราไม่ได้รับเองนะครับ อาจจะให้น้องรับให้ แม่รับให้อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเขาจะจ่ายตังค์ไปเลยนะครับจ่ายตังค์ไปก่อนโดยที่เราไม่ได้ดูของด้านในนะครับ แล้วก็ ทีเนี้ยพอเราจ่ายปุ๊บเรามาแกะดูอย่างเงี้ย ทีหลังเงี้ยเราก็จะแบบ เฮ้ยมัน อะไรวะแม่งแบบ945 บาทนะครับ อันนี้นะครับดูนะครับนี่ราคา945 บาทนะครับ อันนี้จริงๆแล้วนี่เป็นราคาที่น้องเขาเขียนไว้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วจำยอดเงินเขาจะไม่ลงให้เห็นนะครับ ยอดเงินจะอยู่ในระบบนะครับ แล้วก็เราก็จะโอนจ่ายตามยอดที่พนักงานขนส่งแจ้งให้แล้วเราก็จ่ายนี่น้องเขาเขียนไว้นะครับ เนี่ยครับ คือ945 บาทได้ลำโพงเนี่ยครับ ลำโพง อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะ ประมาณ100นะครับ ผมเดานะเพราะผมเคยเห็นตลาดนัดขาย100นะครับ100 กว่าบาทนะครับ ซึ่งเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็วันนี้นะครับ อันนี้คือมาเมื่อวานนะครับ อันนี้คือมาเมื่อวานนะครับ มาเมื่อวานนะครับ แล้วก็ วันนี้มาอีก3ถุงนะครับ ซึ่ง
พี่เอานี้อันเดียวพี่
418 บาทนะพี่ อันนี้ผมกลับแล้ว
ครับ เมื่อวานก็โดนพี่
มันมาบ่อยพี่ ผมเห็นโดนหลายคนแล้วผมจะถามให้พี่โทรถามก่อน ผมจะถามลูกค้าตลอดนะพี่ถ้าไม่แน่ใจอย่าไปรับ
เพราะส่วนใหญ่พี่เขาจะสั่ง Shopee กับ Lazada ไง
ครับ
อันนี้ร้านนี้มันเช็คไม่ได้อะพี่ว่ามันส่งจากไหนอะไรเงี้ย
มันมีแค่เลขอะพี่
อืม
ข้อสังเกตนะครับ ข้อสังเกตนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ย ครับ ตรงชื่อนะครับ คือว่าพัสดุเนี้ยจะไม่ได้มาในนามของ Market Share นะครับ คือจะไม่ได้มาแบบ เหมือน Shopee Lazada อันนี้จะไม่ใช่นี้จะคือจะถูกส่งมาโดยใครก็ไม่รู้นะครับ คือเบอร์โทรเราก็ติดต่อไม่ได้นะครับ ผมลองโทรไปแล้วติดต่อไม่ได้นะครับ แล้วก็ ชื่อนะครับ ชื่อผู้ส่งก็จะเป็นแบบเนี่ยครับ ภาษาแบบ เหมือนพิมพ์แบบยึกยึกยึกมานะครับนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ นี่ครับ ชื่อผู้ส่ง ผมลองติดตามแล้วไม่สามารถติดต่อได้นะครับ โทรไม่ติดนะครับ แล้วก็ ณตอนนี้นะครับ ผมดำเนินเรื่องก็คือผมโทรไปหาcall center ของ อันนี้เป็นของเคอรี่นะครับ ของเคอรี่ พนักงานเขาก็ระงับให้นะครับ ระงับการจ่ายยอดนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือก็ต้องให้เคอรี่เขาดำเนินการนะครับ คือซึ่งไม่รู้ว่าเราจะได้คืนได้เงินคืนไหมนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติให้ผมคืนของเนี่ย ผมก็ยินดีคืนนะ เพราะว่าของมันก็ไม่ได้ราคาอะไรมากมายนะครับ เนี่ยลำโพงธรรมดานะครับ ก็มาฝากเตือนเพื่อนๆนะครับ เพื่อนที่เจอนะครับ ตอนนี้กำลังระบาดเลยเพราะว่าเมื่อเช้าก็มีมาอีก3ถุงนะครับ คือถ้าเมื่อเช้าถ้าน้องผมรับ ถ้าผมไม่ได้สั่ง น้องผมไว้นะครับ ปกติน้องผมจะรับให้นะถ้าไม่ได้สั่งไว้ก็คือผมโดนไปละ ซึ่งเนี่ยผมก็เลยรีบทำคลิปมาเตือนเพื่อนๆนะครับ ก็เวลารับของเวลาอะไรครับให้เพื่อนๆระวังนะครับ ให้ดูดีๆนะครับ ว่าเฮ้ยเราได้สั่งจริงไหมมาจากไหนมาจาก Shopee Lazada หรือเปล่า หรือว่าอยู่ดีแบบส่งมาแบบใครก็ไม่รู้แต่สองกล่องเมื่อเช้าเนี่ยไอ้สามถุงเมื่อเช้าเนี่ยคือแบบคือมาแบบอารมณ์แบบมาเป็นถุงนะครับ แล้วก็เป็นภาษาจีนมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอที่น้องถ่ายส่งมาให้ดูนะครับ เป็นอันนั้นเป็นแต่นั้นเมื่อเช้าผมไม่ได้รับนะ เพราะว่าผมดูทรงแล้วมันไม่ใช่สินค้าที่ผมสั่งแน่นอนนะครับ แล้วมันมาราคาเท่ากันเลยนะครับ3ถุงนะครับ คือแล้วก็ชื่อผู้รับคนเดียวกัน แล้วก็ชื่อผู้ส่งก็คนเดียวกันเลยครับ3ถุงเลยครับ ซึ่งของที่ผมที่มาเมื่อเช้านะครับ3ถุงผมก็ให้น้องเช็คแล้วน้องก็บอกว่า มันเป็นสินค้าที่ส่ง มาเองนะครับ เหมือนแบบเป็น COD โดยบุคคลใดบุคคลหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็พนักงานของ J&T เขาก็แจ้งว่าถ้าเกิดเราโอนไปเนี่ย ก็คือโอกาสได้เงินคืนเนี่ยศูนย์เลยนะครับ เป็นศูนย์นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆนะครับที่สั่งของออนไลน์บ่อยๆนะครับ ต้องระวังนะครับ ตอนนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ เพราะว่าคือของที่มันได้มามันแบบ มันจะก้อนแก๊งหน่อยนะครับ ซึ่งเหมือนแบบเป็นผมขอเรียกว่าเป็นอะไรดีวะขอเรียกว่าเป็น พัสดุเงาแล้วกันนะครับ เป็นพัสดุเงาแล้วกันนะครับ ก็คือถ้าเราเคยสั่ง บ่อยๆเนี่ย เราเคยสั่งของบ่อยๆเนี่ย สังเกตเลยครับว่าที่อยู่เนี่ยชื่อที่อยู่ของเราเนี่ย นะครับ มันจะไปขึ้นอยู่ในระบบนะพวก Shopee Lazada อะไรเงี้ยเป็นไปได้ที่เขาจะเก็บไว้นะครับ ถ้าเราสั่งของบ่อย แล้วเขาก็ส่งของมาซ้ำนะครับ แต่ของที่มันส่งมาคือแบบมันจะเหมือนแบบเป็นมูลค่าที่แบบหลักร้อยแต่ส่งมาคิดเงินเราหลักพันอะไรอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นคอนเซปต์น่าจะเป็นการทำงานน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเอาที่อยู่เราจากเว็บที่เราสั่งอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าปกติถ้าเราออเดอร์ของบ่อยๆเนี่ย ทางคนส่งเขาก็จะมีชื่อที่อยู่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับ ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเฉพาะวันนี้2วันเนี้ยผมโดนไปละผมมาละ3 4 4กล่องนะครับ4กล่องนะครับ1กล่องกับอีกครับเนี่ยนะครับ ต้องระวังนะครับเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ ถ้าสั่งของต้องดูเองนะครับ ต้องดูเองหรือไม่ก็กำชับ น้องๆ หรือกำชับแม่หรืออะไรครับ ที่อยู่บ้านอะไรครับว่าให้ดูดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะรับให้นะครับ นี่นะครับ นะครับ เนี่ยครับ แต่ตัวนี้ก็คือเนี่ยส่วนอีกกล่องเนี้ยอีกของกล่องเนี้ยที่ผมรับไว้เนี่ยคือเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมลองติดต่อกับเคอรี่ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะจัดการยังไงให้ผมได้บ้างนะครับ เพราะว่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไปจบตรงไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมโทรไปแล้วแล้วเขาให้ผมรอ7วันนะครับ5วัน7วันนะครับ เพื่อดำเนินการนะครับ ซึ่งณตอนนี้เขาบอกว่าเขาได้ระงับการจ่ายเงินไปแล้วนะครับ จ่ายเงินไปแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้เงินคืนไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเก็บกล่องไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเก็บของไว้ก่อนยังไม่ใช้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอเคอรี่โทรมานะครับ ถ้าเขาโทรมาแล้วก็รอดูว่าเขาดำเนินการให้เราได้ไหมเราจะสามารถเอาเงินคืนได้ไหมนะครับเนี่ยครับ อันตรายอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ฝากเตือนเพื่อนๆนะครับ ระวังนะครับ เนี่ยครับ ระวังให้ดีเลยนะครับ เพราะว่า นะครับเนี่ยครับฝากเตือนเพื่อนๆนะครับนะครับเนี่ยครับสำหรับ FC ของช่างโต้งนะครับ ที่สั่งของบ่อยๆนะครับ ที่เอามาทำลำโพงนะครับ ระวังตัวนะครับ ดูด้วยนะครับ ว่าส่งมาจากช่างโต้งเปล่านะครับ ถ้าส่งมาจากช่างโต้งคือชัวร์แน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ครับ สวัสดีครับ